สวัสดีครับ ชาวบ้านเมืองออนไลน์ และตอนนี้นัดก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ VOLVO นั่นเองนะฮะและข้างนัดข้างๆ ขวามือของนั้นเนี่ยมีสุภาพบุรุษหนุ่มหล่อเลย อยู่กับนัดรบกวนแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ ภัทรพงศ์ อัชปรสิริครับ เป็นเป็น Commercial Director ของเอ่อ Volvo Car ประเทศไทยนะครับ
งั้นนะขอเรียกเป็นพี่ป๊อปละกันนะฮะ
ได้ครับยินดีครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณพี่ป๊อปอีกหนึ่งรอบอย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับการมาเสียสละเวลามาคุยกับท่านผู้ชม
โอ้ด้วยความยินดี
แล้วก็มาถึงตัวนัดด้วย
ด้วยความยินดีเลยครับ
อ่าครับผม ครับทีนี้อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะจะเข้าเรื่องเรื่องหลักของเราเลยดีกว่า
โอเค
ครับอยากทราบนิดนึงว่าทางบูธของ VOLVO เนี่ยฮะในงานครั้งนี้นะฮะมีรถอะไรที่พี่ป๊อปมองว่าเป็น signature ที่อยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชมทางบ้าน ให้เห็นถึงแบบความ special ของบูธ VOLVO ในครั้งนี้เลยฮะ
ได้รุ่นเดียวเนาะจริง
เออแล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ฮะ
จริงจริงจริงๆโอ้จริงๆต้องบอกว่าปีนี้ก็ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่หลากหลาย แล้วก็ VOLVO เอาเข้ามาโชว์ครบทุกรุ่นทุกแบบนะครับ
ครับ
ไม่ว่าเป็นซีดานหรือว่าเอส
ครับผม
ยู วี ที่เป็นเอ่อ signature ของเรา
ครับผม
นะครับ ก็ถ้าถ้าเข้าไปดูข้างในก็จะเห็นก็จะเห็นก็จะเห็นนะครับ
ได้เลยครับ
แต่ถ้าจะพูดถึงว่าตัวไหนเป็นรถที่อยากพูดถึงก็คงหนีไม่พ้นตัว เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ Recharge Plug-in Hybrid
ครับผม
ตัวนี้ น้องเล็กสุดแต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อตอนปลายปีนี้เองนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่น่าดีใจมากเพราะว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าทุกท่านเนี่ยอย่างล้นหลาม
ครับผม
ยอดจองทะลักทลาย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องมาเพิ่มกำลังการผลิตในปีนี้
โอ้
เพื่อที่จะ
เรียกได้ว่ายอดจองล้นตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
ส่งมอบ ล้นมาปีที่แล้วเราเลยต้องมาคุยกับโรงงานเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็ทยอยส่งมอบให้กับลูกค้าได้ในช่วงต้นปีก็ก็เริ่มละเริ่มละก็จะได้ก็จะได้ไม่ต้องรอกันนานนะครับ
ครับผม
ก็เอามาเปิดเอามาจัดแสดงอีกครั้งหนึ่งในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ ลูกค้าก็ยังให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นรถรุ่นที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้
ครับผม
นะครับ อันหนึ่งก็คือ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ตัวนี้เป็นน้องเล็กคนสุดท้ายที่เราเปิดตัวเป็น Plug-in Hybrid ก่อนหน้านี้เป็น
ครับผม
Plug-in Hybrid มาหมดเหลือตัวนี้เป็นเบนซินอยู่
อืม
ล่าสุดปลายปีเปลี่ยนเป็น Plug-in Hybrid เรียบร้อย ลูกค้าถึงให้การตอบรับที่ดีนะครับ อันหนึ่งถ้าไม่พูดถึงคงไม่ได้เลย เพราะว่า VOLVO เองเนี่ยประกาศอย่างชัดเจนว่าภายในปี สองพันสามสิบ เราจะนำเสนอรถยนต์รุ่นที่เป็น Pure Electric ทั้งหมด
อ่าเป็นวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจมากๆนะฮะ
เป็นวิสัยทัศน์ใช่ เป็น เป็นนโยบายของ
ครับผม
เอ่อ Volvo Car Corporation เลย ซึ่งได้ประกาศมาในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี้เอง
ครับผม
นะครับ ซึ่ง Volvo Car ประเทศไทยเองก็ดำเนินนโยบายตามนี้ เราก็เริ่มต้นด้วยการนำเสนอรถรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid ล้วนๆก่อน
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นรถตอนนี้ของเราทั้ง หก รุ่นเนี่ยเป็น Plug-in Hybrid หมดแล้ว
อืมก็เลยเรียกได้ว่าทำตามนโยบายหลักของ
นะครับ ใช่
ของตัวบริษัทอย่างแท้จริง
ใช่นะครับ
แล้วถามนิดนึงนะฮะรรถรุ่นตะกี้ที่พี่ป๊อปบอกเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
รถรุ่นนี้นะครับ ตัว เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge ตัวที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ครับผม
สองล้านเก้าหมื่น บาท
สองล้านเก้าหมื่นบาท
แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปรุ่นที่เป็น R-Design กับ Inscription เองก็ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น นะครับ
ก็เรียกได้ว่า ราคาจับต้องได้อย่างแน่นอน
ราคาจับต้องได้ ราคาจับต้องได้แน่นอน
ถือว่าเป็นคุ้มค่ากับเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่เราได้รับเลยถูกไหมฮะ
แน่นอนนะครับ เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ แต่จริงๆนี่ยังไม่หมดนะ เพราะว่าจริงๆ อันนี้เป็นรถรุ่นที่พูดถึง แต่ว่าไม่ใช่ไฮไลท์ในงาน
อันนี้ยังไม่ใช่ไฮไลท์เหรอฮะ
ไม่ใช่ไฮไลท์ เพราะว่าไฮไลท์เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์เราจริงๆ
อ๋อ
วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดตัวรถ
ครับผม
เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric
แสดงว่าแน่พี่ป๊อปนี่ยังมีไฮไลท์เก็บไว้อีกหนึ่งคันซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่ด้านหลัง ซ่อนอยู่ด้านหลัง
งั้น นัทอยากรู้แล้วนะและนัทก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกับนัทแน่ๆรบกวนพี่ป๊อปช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะว่าตัวไฮไลท์จริงๆ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric นะฮะ เป็นยังไง
ดูบนจอก่อนเลยครับ เพราะว่ารถคันจริงยังไม่มา
ครับผม
รถคันจริงยังไม่มา แต่ว่าเราใช้โอกาสตรงนี้ในการเปิดตัว
ครับผม
รถ แล้วก็ให้ลูกค้าจองเป็นเจ้าของได้ภายในงาน เพื่ออะไร เพื่อเดี๋ยวพอรถคันแรกมาปุ๊บ คุณรับรถได้เลยไม่ต้องรอ
อ่า ก็คือง่ายๆเลยคือมาปุ๊บถ้าเกิดชอบจองเลยรถเสร็จส่งให้ทันที
นะครับ จองตอนนี้เราผลิตให้ตามที่คุณจองเลย แปลว่าคุณก็จะได้อย่างที่คุณจองนั่นแหละ แล้วพอเดือนกรกฎาคมสิงหารถทยอยเข้า คุณก็จะได้รถตามนั้น
ก็แสดงว่าถ้าเกิดมาจองภายในงานเนี่ยจะได้รถประมาณช่วงเดือนไหนฮะ
อืม ก็ตั้งแต่ประมาณกรกฎาคมสิงหาเป็นต้นไป นะครับ ทำไมพูดถึงว่าเป็นไฮไลท์ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราเปิดตัวรถยนต์ที่เป็น Pure Electric ในอาเซียนสำหรับ VOLVO ไม่ใช่ที่แรกในประเทศไทยนะ ในอาเซียน
เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่จริงๆ
แล้วก็ให้รับจองด้วย แล้วก็ให้รับจองด้วย นะครับ พูดถึงว่าทำไมที่เมื่อกี้พูดถึงในตอนแรกว่าเรากำลังพูดถึงตัว วิสัยทัศน์ของ VOLVO ที่จะขายรถ Pure Electric ล้วนๆ ภายในปี สองพันสามสิบ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น นะครับ ปีนี้เป็นปีเริ่มต้นเลย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปทุกปีเนี่ย VOLVO ก็จะแนะนำรถรุ่นที่เป็น Pure Electric เนี่ยเข้าสู่ตลาดเรื่อยๆ แปลว่ามันก็จะเริ่มเติมเต็มพันธกิจตัวนั้นนะครับ
ครับผม
จนถึงวันหนึ่งก็จะกลายเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆ
ก็คือ Mission Success ในอนาคตภายใน
ใช่
สองพันสามสิบ ถูกไหมฮะ
ใช่
ก็คือง่ายๆคือ เก้า ปี ไม่เกิน เก้า ปี
ใช่
ก็เรียกได้ว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีความรักหรือมีความชื่นชอบ ในแบรนด์ของ VOLVO อยู่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยจริงๆ แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะฮะ เห็นผ่านกล้องเนี่ยเอาจริงๆไม่อลังการเท่ามาเห็นด้วยตาตัวเองนะฮะ
แน่นอนนะครับ ก็จริงๆต้องต้องเรียนเชิญทุกท่านมีเวลานะครับ เข้ามาเยี่ยมชมงานมอเตอร์โชว์แล้วก็แวะมาที่บูธ VOLVO ก็จะเห็นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ รถเราจัดแสดงทุกรุ่นทุกแบบ ในขณะเดียวกันตัวไฮไลท์ของตัว เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric นะครับ ก็เปิดให้ลูกค้าได้มาศึกษาข้อมูล แล้วก็จับจองเป็นเจ้าของได้ก่อนใคร นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายให้กับลูกค้าในงานนะครับแล้วก็ถ้าไม่สะดวกจริงๆเรามีช่องทางการรับจองไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ นะครับทางแพลตฟอร์มเหมือนกันก็เข้าไปใน
ครับผม
Volvo Car Thailand Line Application ก็สามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดในนั้นได้เหมือนกัน
ครับผมโอ้เรียกได้ว่าพี่ป๊อปจัดเต็มทั้งข้อมูลทั้งวิสัยทัศน์เลยด้วยซ้ำ
ใช่
ก็คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงจะได้รู้ถึงสมรรถนะของรถแล้วก็รวมถึงภารกิจของทาง VOLVO เองในอนาคตนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็ต้องขอขอบคุณพี่ป๊อปอีกครั้งนึงนะครับที่สละเวลามาให้ข้อมูลทั้งนัดและทั้งผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ
ด้วยความยินดี ด้วยความยินดีเลยครับ
ครับผมขอขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ส่วนถัดไปจะเป็นบูธอะไรต่อไปนั้นมาเจอกันครับผม